ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ ทีมที่ผมใช้ตีบอสกิลนะครับ สำหรับใครที่ กำลังหาทีม ที่ใช้ตีบอสกิลหรือว่าเอ่อทีมใช้ทีมเดิมมานานแล้วนะอ่าตอนนี้ผมก็จะมา อัปเดตให้ใหม่นะครับ คิดว่าน่าจะแรงกว่าเดิมกันนะเออน่าจะแรงกว่าเดิมแล้วแหละก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยต้องบอกว่าทีมเนี่ยก็ ไม่ได้ใช้ตัวอะไรยากมากมายนะครับ หลักๆก็รูดี้เนี่ยมีกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ เอ่อมันลดหลบนะครับก็ใครมีตัวไหนก็ใช้ไปนะเป็นยูคาริทาเคบะนะครับ ต่อมาก็เป็นริปโป้นะครับ มีทากะ มีมาชิวนะครับ มาซิลแค่ทากะของผมแค่สองดาวนะครับ ก็ยังใช้ได้นะอ่ามาซิลมีไอกิสนะครับไอกิสเนี่ยก็หนึ่งดาวเองนะอ่าก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็มาโคโตะเนี่ยไม่มีดาวด้วยซ้ำนะครับอ่ามีมูรันนะครับ แล้วก็ มิซึรุคิริโจนะครับ ตรงนี้ก็สี่ดาวนะ หลายๆตัวก็ดาวไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็มีหลีไปนะครับ นี่นะครับทีมแรกนะสิบตัว เนี่ยก็ จะสังเกตว่าตัวที่หนึ่งดาวไม่มีดาวเนี่ย สองดาวเนี่ยก็มีหลายตัวนะหลีไปด้วยนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครไม่มีตัวไหนก็ลองหาตัวทดแทนดูนะสำหรับหลีไปเนี่ยก็อาจจะเอา เอามิลาดเนาะใช่ไหมมิลาดน่าจะมี skill ที่เออเนี่ยโฟกัสการโจมตีนะก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ต่อมาทีมสองนะครับ ขอปรับตรงนี้ก่อนอ่ะก็จะเป็นทีมที่จะยกระดับขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีตัวอย่างเมลครีนะครับเอลกามีทูธ นะมีโคมีไดอานะครับ อาสเกล โอมกนะครับ ชองมายอง ชิวชักนะครับ อาเธอร์ เพนซิลกอนนะครับ น้องหัวม่วงนะ ตรงนี้เนี่ยก็ ตัวที่ ง่ายๆตอนนี้ก็จะเป็นชิวชักนะครับ ก็เป็น collab ณ ณปัจจุบันอยู่นะครับ แล้วก็ เออมีสเกลด้วยนะ สเกลก็จะเป็นแค่สเกลหนึ่งดาวเท่านั้นนะครับ ก็ใช้ได้ใช้ได้แล้วเนาะอ่ะชองมายองตัวนี้ก็ เอ่อไปหาตัวที่เป็น เพิ่มความเสียหาย critical สุดท้ายมาใช้ได้เลยครับ เป็นตัว buff นะตัวอาเธอร์เนี่ยก็เป็นตัว buff โจมตีสุดท้ายนะเดี๋ยวขออัพเวลไปหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อมานะครับทีมสุดท้ายนะครับก็ นี่นะครับก็จะมีแทโอเซอินนะครับยอนฮีเลกิเลฟคายนะครับวานิซ่านะครับบานแอนบันเซลนะน้องแฝดนะแล้วก็คาม่าเพตันแล้วก็อากิล่านะครับเพตันของผมเนี่ยหนึ่งดาวด้วยนะอ่าใครที่มีตัวละครที่แบบว่า ดาวเยอะกว่าผมอะไรแบบนี้นะก็เรียกว่า จะดีมากกว่าผมอีกนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วกันนะว่าตัวอย่างการตีบอสเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ทีมแรกเนี่ยจริงๆมันจะมีความน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ แบบตัวละครมันจะตายกันแบบนี้เนาะ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าทีมแรกตีได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ มีแบบตัวศูนย์ดาวมีหนึ่งดาวอะไรอย่างนี้นะ อ่า ฮากาสองดาว นี่นะครับ ก็ตอนหลังเห็นปะตัวในทีมมันจะตายกันนะทุกคน อืม ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีดาวเยอะๆ ทีมแรกเนี่ย ก็น่าจะดัน damage ไปได้สูงมากกว่านี้นะ นี่นะครับ ทีมสองเนี่ยจริงๆก็มีความเสี่ยงอยู่ นะ แต่ว่าเราก็ใช้การฮิลของ เอ่อ สเกลนะ แล้วก็ตัวน้องนี่ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ น้องหัวชมพูเนี่ยก็มาช่วยฮิลอยู่ ครับ นี่ประมาณนี้ ก็เป็นหนึ่งหมื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ damage นะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันใช่ไหม เอ มาดูทีมสุดท้ายนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ทำ damage ไปถึง หนึ่งหมื่นห้า เอาเมื่อกี้เราก็บอกหนึ่งหมื่นห้าพัน เออ ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นสิบห้าแล้วอะ มองตัวข้างหน้าแล้วกันนะครับ เป็นสิบห้าไปแล้ว ก็ damage ที่ทำได้นะครับ ก็นี่เลยนะ เอ่อ หนึ่งหมื่นสิบหก อะไรเนี่ยแหละ เออ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่า เป็นทีมที่โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ เป็นทีมที่โอเคในระดับหนึ่งเลย ก็ลองเอาไปใช้งานกันได้นะ ถือว่าแจ๋วนะทุกคน ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ยังไง ถ้าคลิปเป็นประโยชน์นะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไปให้ด้วยนะ ก็จะเอาคลิปพวกอัปเดตทีมต่างๆที่ผมใช้นะ ก็จะมาแชร์ ให้ทุกคนอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ